ตามติดชีวิตพอครับวันนี้มาเยี่ยมลุงอาม กับป้านางพอดีป้านางไปทำผมนะฮะ ก็เอา ซูชิ มาเล่นด้วยนะครับอ้าวตัวนั้นอะไรไม่ใส่กางเกงเนี่ย โกโกวาฮะชุดน้อง โกโกวานะยืนอยู่กับย่าเป้านะครับก็ อันนี้กลายเป็นหมาเรียบร้อยเลยฮะ ชี้กลายเป็นหมาเรียบร้อยเลย นี่ก็ เบานี่อยากจะไปกัดเขาเต็มที่แล้วใช่ไหม ดูซูชิซูชิ อ้าวชาบู ชาบู อ้าว
โอ้มันทำไม
เรียกผิด
ลูกแล้ว
สามคอกแล้วฮะตอนนี้สามคอกแล้ว ไม่มีอะไรให้มันกินฮะก็เลยตัวเล็กฮะ ก็ ไอ้นั้นอะไรนะ
บอกไม่มีอะไรให้มันกินมาเลย
ชาบู ชาบูไปแล้วครับชาบูเรียกผิดนะอันนี้ซูชินะฮะ ลุงอาร์มเป็นคนตั้งนะ ตอนแรกไม่เอาไปแพ็คคู่เอาไปแค่ตัวเดียว ก็ตัวนี้น่าสงสารนะ
สิ้นเรื่อง
ลุงอาร์มไม่เลี้ยงก็เลย น้อยใจนะครับก็เป็นแผลเลย เอาเกาอีกแล้ว
ของยายแอนยังเป็นเลย
<laughs> เดี๋ยวก็เอาอะไรนะคุณแม่ เอาทุเรียนมาให้ลุงอาร์มนะฮะ
มันเป็นยาก ยายแอนเป็นเขาเป็น
ฮะ
ยายแอนเล่าฟัง
ตัวนี้กลัวจนหางจุกตูดเลยนะ
หมอก็บอกว่ามันเดินหญ้าเดินแฉะน้ำแฉะ
เดินหญ้าไม่ได้ต้องใช้หญ้าเทียมข้างบนดูชาบูนะฮะ ชาบูเป็นหมาที่คิดว่าตัวเองเป็น ซูเปอร์แมนนะครับกระโดดจากข้างบนเนี้ย ใช่ไหมกระโดดจากข้างบนเนี้ยลงมาข้างล่างนะฮะตอนนี้เป็นหมาพิการไปละอุ้ย ไหนเดินให้ดูหน่อยฮะเดินให้ดูหน่อย เดินแบบหมาย่อง นี่นี่นี่ฮะ นี่ฮะนี่นี่นี่ ชาบูชาบูยิ้มหน่อย ครับก็โอ้เห่าได้ด้วยนึกว่าเห่าไม่ได้เห่าได้ นะ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรครับมาเยี่ยมลุงอามนะเอาทุเรียนมาให้ ก็คลิปนี้ไม่ จบเพียงเท่านี้ฮะ โอ้โหโหดมาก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  พอส บ๊ายบายก่อนจบคลิปเพียงเท่านี้ โอเคครับ
คนนี้ทีแรกคิดว่า
อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า 200 ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เพงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า